สวัสดีครับ Carbright Products นะครับ วันนี้จะมารีวิว นะ Toyota Vios นะครับ เป็นรถสามตอนนะครับ มาที่ร้านนี่มาทำหุ้มเบาะแบบสวม สวมเพื่อรักษาเบาะเดิมนะครับ ของเดิมเบาะเนี่ยมันเป็น ของใหม่อยู่นะครับ แต่ตอนนี้เข้ามาเพื่อรักษาเบาะเดิมไว้ เราก็ทำเป็นชุดสวม สวมทับของเดิมนะครับ เพื่อที่จะให้ของเดิมอยู่กับเรายาวนานนี่ สวมไปแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นสีดำนะครับ ยืนแล้วก็สลับด้วยสีเทานะเย็บเป็นแบบแบบ วี ไอ พี นะฮะสลับสองข้างเนี่ยนะครับนี่ สวมทับนะครับ แต่เราตัดตรงรุ่นของ Veloz โดยเฉพาะเลยเห็นไหมครับ งานนี้จะเข้ารูปเนียนอย่างนี้นะฮะงานของคาไบไม่ใช่สวมไปปุ๊บจะย้อยไปย้อยมาไม่ใช่นะครับ ของเรานี่คือเราตัดตรงรุ่น แต่ก็มีอยู่บ้างนะครับ ตรงช่วงตรงกลางตรงนี้นะฮะมันก็จะไม่ได้เรียบสนิทเพราะว่า งานสวมก็คืองานสวม แต่สวมมีหลายประเภทนะครับ แต่ของเรานี่ตัดตรงรุ่นของ Veloz นะครับ นี่นะฮะแล้วผมมาให้ดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังนี่ตั้งแต่หัวหมอน นะฮะงานนี่นะครับเห็นไหมครับ ฮะ ดูแทบไม่ออกแล้วเป็นตัวสวมเลยนะครับนี่นะครับ สองฝั่ง หนังที่เราใช้เป็นหนังหนาหนึ่งมิลเต็มนะครับ หนังเทียมนะครับ ประกบฟองน้ำห้ามิลนี่นี่นะฮะประกบฟองน้ำห้ามิลลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดผ้าทีคอร์ดข้างหลังนี่นะฮะแต่ไม่ใช้ทนทนนะครับ นี่คือ งานของทางร้านคาร์ไบโปรดักต์นะครับ ส่วนข้างหน้า แล้วก็มาส่วนข้างแถวที่สองนะฮะแถวที่สองเนี่ยนะครับ หัวหมอนลักษณะอย่างนี้เราก็ต้องตัดไปตามรุ่นนะฮะนี่ถอดออกได้นะฮะถอดหัวหมอนออก ถอดหนังออก ไม่ใช้วันหนึ่งถอดออกทุกอย่างก็จะอยู่อย่างคงเดิม ช่วยรักษาของเดิมไว้ให้อยู่กับเรายาวนานนะครับ นี่ตรงเท้าแขนกลางก็เหมือนกันนะครับเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะพับ คืนได้อย่างเดิมหมดทุกอย่างนะครับอย่างนี้ นะครับ นี่แล้วก็มาตอนที่สามนะครับ ตอนที่สามเนี่ย นะเราสามารถที่จะพับ อ่าลงนี้ลงไปฟึบนี่อย่างนี้นะครับ อ่าขึ้นไปอยู่นี่นะครับ ผมถ่ายให้เห็นตอนที่สาม นะครับ นี่เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมวนไปให้ดูอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ นะฮะ นี่ด้านหลังครับ ด้านหลังก็ตัวโน้น เดี๋ยวเราก็จะพับเก็บกลับมาอย่างเดิมนี่กลับมาอย่างเดิมนะฮะเราขึ้นเสร็จนี่ผมถ่ายให้ดูด้านหลังนะครับ นะ แล้วก็มาเปิดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งก็สามารถพับได้เหมือนกัน นะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นะครับ นี่ครับ ตอนที่สาม นะ และคันนี้มาพร้อมกับปูพื้นด้วยนะครับ สีดำได้ดำนะครับ ปูพื้นเต็มคันเลยนะครับ มีก็ให้เลือกทั้งสองแบบนะครับ ที่ร้านนี่มาถึงก็อ่ะคุณชอบแบบเกรดไหนอย่างไร เราจัดการให้ท่านได้ทั้งหมดนะครับ มีเกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อ เราเป็นโรงงานเย็บโดยตรง นะครับ อยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านะครับ อ่านี่นะฮะจอดรถสะดวกสบายมีห้องรับรองลูกค้านะลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้า นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ นะครับมาเลือกสีแล้วก็รอรับกันได้เลยนะฮะหรือว่า ถ้าท่านสั่งไว้ก่อนนะฮะมาถึงใส่เลยก็ไม่นาน ขอขอบคุณลูกค้านะครับรถ Veloz คันนี้เป็นลูกค้าเก่า นะครับก็ สั่งไว้ถึงก็ใส่เลยเราใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงกว่าๆเราก็ทำเสร็จแล้วนะครับหรือถ้าท่านยังไม่มั่นใจมาเลือกที่ร้านนะมาเลือกเราก็ไปเย็บสดขึ้นมาเราแยกเป็นแผนกแผนกกันนะครับยังไงก็เรียนเชิญนะครับผมขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ